จะถูกใจสายฟรีทุกคน เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยพี่จะมาแนะนำกิจกรรมที่จะมีขึ้นในวันที่ 12 ถึง 16 แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งจะขึ้นวันที่ 12 ถึง 18 ซึ่งทั้ง 2 กิจกรรมอันนี้เป็นกิจกรรมของสายฟรีนะครับ สายเติมอยากเล่นก็เล่นได้ สายฟรีอยากเล่นก็เล่นฟรีนะครับ มาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะมีแจกอะไรบ้าง อย่างที่บอกไปในปกคลิปว่าเราจะมีแจกตั๋วกาชาถึง 20 ใบด้วยกันนะครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 12 13 14 15 16 เนี่ยน้องเข้ามาเล่นเกม น้องจะได้รับตั๋วกาชานะครับ เล่น 15 นาทีได้ตั๋วโก เล่น 30 นาทีได้ตั๋วสุ่มตู้ diamond นะครับ ตู้ diamond คือตู้นี้นะครับ60 นาทีได้ตั๋วสุ่มตู้นี้ แล้วก็ 120 นาทีได้ตั๋วสุ่มตู้ EVO เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องเข้ามาเล่นทุกวันวันละ 2 ชั่วโมงเนี่ยน้องจะได้ตั๋วทั้งหมด 4 ใบต่อวัน แล้ว mission ตัวนี้ เสียงดังจังอ่ะอินี้ แล้ว mission ตัวนี้จะ reset ทุกวันก็คือวันที่ 12 13 14 15 16 5 วันเนี่ยน้องเข้ามาน้องได้วันละ4ใบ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 20 ใบนะครับ อย่าลืม 15 นาทีตั๋วโก 30 นาทีตั๋ว diamond 60 นาทีตั๋วอาวุธ 120 นาทีตั๋วตู้ EVO นะครับ วันละ 4 ใบ 5 วัน 20 ใบ นอกจากนั้นในวันที่ 12ถึง18 เนี่ยจะเป็นกิจกรรม Super Star Part 2 นะ ซึ่งก็มีของไอเทม Super Star มาจากอีก 3 ชิ้นด้วยกัน จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวไปชมกันเลยนะครับ เราเข้ามาเล่นเกมวันที่ 12ถึง18 ฆ่าคน 5 คน จะได้กล่องอาวุธ Super Star ซึ่งเป็นกล่องที่ยังไม่เปิดขายนะครับ กล่องนี้จะเปิดขายในอนาคต แต่ว่าอันนี้เอาไปฟรีก่อน เอาไปลองใช้กันได้ ถ้าเกิดใครดวงดีได้ของถาวรก็เอาไปใช้โชว์เพื่อนได้เลย ก่อนที่กล่องนี้จะมาขายในอนาคตนะฆ่าได้ 10 kill หรือว่า 10 คนเนี่ยจะได้ตัว รูปโปรไฟล์เป็นโปรไฟล์ของตัวสกายเลอร์แบบน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็ค่า 30 kill เนี่ยจะได้ระเบิดซูเปอร์สตาร์เดี๋ยวพี่เปิดให้ดู